ชิลมากนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่แนะนำนะคะ ถ้าใครมาระยองแวะมาได้
ถ้าพูดถึงจังหวัดระยอง ทุกคนก็คงนึกถึงทะเล ใครมันจะไปคิดล่ะครับว่ามันจะมีแบบนี้ด้วย สวนที่ให้ความรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกล้านปี
ห้องก็เป็นแบบสไตล์ modern เนาะแล้วก็มีการเล่นคู่สีที่มันแบบดู tropical หน่อยๆนะคะ เป็นสีส้มกับสีเขียว
กับโรงแรมขนาดเล็ก ราคาประหยัดที่มีเจ้าตัว mermaid เป็นกิมมิคของโรงแรม บอกเลยน่ารักมาก
หอยตลับผัดฉ่า
อืม
หอยตลับตัวใหญ่
อืม
แล้วบอกเลยว่ามันแบบสดมาก
ไปอิ่มอร่อยกับร้านอาหารเล็กๆริมทาง เสิร์ฟอาหารจานโคตรใหญ่ ให้เยอะขนาดนี้ห่อกลับบ้านสิครับ รออะไร
ย้ายที่นั่งมาหลายที่แล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าที่นี่แบบมุมถ่ายรูปเยอะมาก
และอีกหนึ่งกระแสตอนนี้ที่ใครมาระยองก็ต้องแวะร้านนี้ ร้านน่ารัก บรรยากาศโคตรดี
ก็คือเป็น
อืม
ย่านเมืองเก่าของระยองนั่นเอง
ปิดท้ายทริปเล็กๆ กับถนนยมจินดา ที่นี่มุมถ่ายรูปเพียบเลยครับ สองวันหนึ่งคืนที่ระยอง ไปเที่ยวกับพวกเราครับ On The Vlog ศูนย์แปดเจ็ดครับ สามสามเก้าครับ ครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้ว
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
อีกแล้วนะครับสำหรับจังหวัดระยองก็
เออ
ชอบมากจังหวัดนี้นะ มาไม่เบื่อเลย
ตอนนี้นะคะเราถึงที่เที่ยวที่แรกของเราแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะ
อืม เราก็ไปจัดการจองเรือที่นี่เขาก็จะมีแบบเรือคายักอะให้เราพายหนึ่งร้อยบาทต่อชั่วโมง
พายคายักก็คือลำหนึ่งนั่งได้สองคน
ที่นี่สวยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าประสบอุบัติเหตุก่อนนะ
<laughs> ที่นี่มีประวัตินะคะนี่ข่าวที่แล้ว
เออ ใช่ ต้นไม้มันหล่นใส่รถนะครับ ตอนนั้นเราก็เลยไม่แบบตัดสินใจกลับก่อนไม่ได้มา
ใช่
ล่องเรือวันนี้มีโอกาสละ
ก็
เรียบร้อย ตอนนี้ก็ลงมาบนเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยนะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย อ่า เริ่มพายเรือเก่งนะ หลังจากพายมาสิบรอบแล้ว ดูดูดูเลี้ยวได้ด้วย
รู้สึกว่าเราพายคายักกันบ่อยมากเลยเนาะ
ใช่ แต่ว่าที่นี่มันก็มี
เออ
story อยู่นะ ใช่ไหม
ค่ะ ก็ที่นี่นะคะอีกรอบเนาะคือสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะคะ ก็จะมีจุดไฮไลท์คือเป็นสะพานรักเสม็ดนะคะ เป็นสะพานที่อยู่แบบตรงป่าชายเลนเนาะ
ใช่
คือมันเป็น แหล่งอนุรักษ์แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ มีแบบว่าเป็นพื้นที่ธรรมชาติอะกว่า สามพัน ไร่เลยนะคะ คือแบบเรียกว่าใหญ่มากของภาคตะวันออกนะ แล้วก็วิธีการนะคะ เมื่อกี้เขาแนะนำก็คือถ้าเราพายคายักเอง ให้เราพายตามธงเขียวเนี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีตามแนวนะคะ ข้างหน้าก็มีอีกอันนึง ช่วงที่เรามานะคะ จะเป็นเดือนกันยา เมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่น้ำขึ้นสูงที่สุดเลยเนาะ
ใช่ก็เหมือนเขาบอกว่าที่เนี่ยมันจะมีโซนป่าซึ่งเขาบอกว่าตรงนั้นน่ะคือถ้าช่วงเนี้ยเหมือนพอมันใกล้ๆจะหมดหน้าฝนนะบริเวณตรงนั้นน้ำมันจะขึ้นแล้วมันสวยเป็นไฮไลท์ของที่นี่อีกหนึ่งจุด
อืม อืม เออก็
เออเพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครมาช่วงเนี้ยกันยาตุลาผมว่าคุณจะแบบได้สัมผัสบรรยากาศแบบเต็มที่ของที่นี่เลย
เออ น้ำ ก็จะเต็มๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้ใกล้จะถึงตรงสะพานนะคะ ที่เมื่อกี้พี่เขาก็แนะนำว่าถ้าถึงสะพานเหมือนเราแบบต้องนอนหน่อยเนาะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นสูง
ใช่ใช่ ใช่
นี่จะให้ดูว่าน้ำอะมันขึ้นสูงมาก เพราะว่าด้านหลังเนี่ย มันอารมณ์เหมือนจะเป็นยอดต้นไม้อยู่แล้วอะเนาะใช่ปะ
อืม
เนี่ย เออคือน้ำมันสูงมากเลยนะคะเนี่ย
สำหรับใครที่อยากมาก็คิดว่าให้มาช่วงเช้าหรือไม่ก็แบบ เย็นเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกอะไรเงี้ยมันจะสวย
อืม เออ ใช่ เพราะว่าที่นี่นะคะ เขาเปิดตั้งแต่แบบประมาณหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ
อืม
นี่ สะพานข้างหน้านี้นะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่ามันเหมือนต้องนอนหน่อยอะ คือน้ำมันสูงมาก อ่ะ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะรอดไหม ต้องนอนเลยอะ ใช่ปะ
ใช่
โอ้ โห
โอ้ย
นี่ เมื่อกี้เราเพิ่งผ่านช่องใต้สะพานนี้นะคะ ที่พี่เขาบอกนะ ทุกคนคือ ระดับน้ำกับคานสะพานอะ มันห่างกันน่าจะแค่แบบสองฟุตเองอะประมาณห้าหกสิบเซนแค่นั้นเอง โอ้โห โหดมาก
ใช่
ไป ไปกันต่อ
ไป
บัวเยอะมาก
อืม
นี่
โอ้ชิลมากนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่แนะนำนะคะ ถ้าใครมาระยองอะแวะมาได้ที่นี่สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยอง
อืม
เออคือเป็นที่เที่ยวเชิงนิเวศแบบเป็นสวนพฤกษศาสตร์แห่งแรกนะคะ ของภาคตะวันออกนะแล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วย
ใช่ มาเถอะ คือมันคุ้มค่าจริงๆ แล้วคือค่าเรือคายักที่เราเอามาพายเนี่ย มันชั่วโมงละร้อยเดียวเองทุกคนเออ
ใช่ เออแล้วก็ส่วนถ้าใครมาเยอะนะคะห้าหกคนอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งเป็นเรือเครื่องได้นะคะเขาก็จะมีคนแบบขับพาให้นะเราก็ไม่ต้องพายเองนะคะก็นั่งได้หกคนนะต่อลำนี่แล้วก็ช่วงเวลาที่เรามาตอนนี้นะคะเย็นและประมาณห้าโมงนี่ดูแสงพระอาทิตย์ดิ
เออ
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะเนี่ยที่ฝั่งนี้โอ้บรรยากาศดีมากแนะนำมากนะคะสำหรับใครที่จะมานะเป็นช่วงเช้าไม่ก็ช่วงเย็นเพราะว่ากลางวันอ่ะมันน่าจะร้อนเนาะ
อืม
นี่อันนี้จะเป็นเรือเครื่องที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนาะนั่งได้หกคนนะคะหกร้อยบาทก็คือนั่งชมแบบชิลๆไม่ต้องพาย
ระยะทางที่ต้องพายเข้าไปข้างในอ่ะมันเยอะมากนะทุกคนมันไม่ใช่แบบระยะสั้นๆนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องแบบสองชั่วโมงแน่เลยอะดูแล้วแต่ว่าเมื่อกี้เราอาจจะแบบพายไปไม่สุดทางมากแต่ว่าพอละ
เออเพราะว่าเรามาตอนเย็นแล้วด้วยนะคะฟ้าเริ่มแบบว่าพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วเราก็เลยขึ้นดีกว่า
ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อนนะครับทุกคน
อืม
เราจองไว้แถวแหลมแม่พิมพ์ไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักเป็นยังไงนะครับสำหรับทริประยองทริปนี้ถึงแล้วนะครับทุกคนและด้านหลังของเรานี่ก็คือ
เออ
The Poem นะที่เราจองมานี่ข้างหน้าเขาทำสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ซึ่งที่พักนี้นะคะก็คืออยู่ใกล้กับหาดแหลมแม่พิมพ์
ใช่จริงๆก็อยู่ติดแหละแต่มันอาจจะอยู่ฝั่งถนนไม่ได้แบบติดแบบหน้าหาดเดินลงหาดไปได้เลยอะไรเงี้ย
เออ อ่า ใช่แต่ก็ใกล้มากอะก็คือเราอะสามารถเดินออกจากซอยที่พักแล้วก็ถึงทะเลไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลย
ไกลมาก ใช่แล้วเมื่อกี้แอบเห็นว่าข้างหน้าแบบร้านของกินเยอะมาก
เออ
ใช่เดี๋ยวคืนนี้ไปลองดูดีกว่าว่ามีร้านอร่อยอะไรนะ
อ่าไปเดี๋ยวตอนนี้ไปเช็คอินกันก่อนนะคะ
สำหรับที่นี่นะคะชื่อที่พักว่า The Poem นะก็มีช่องทางการจองแบบหลากหลายเว็บไซต์มากจะจองผ่านพวกแบบ
อืม
Booking Agoda ก็ได้จองผ่าน ไลน์ หรือจองผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะ
อืม
เออ
ที่นี่ราคาดีด้วยนะทุกคน
ใช่ ราคาที่เราจองมาจะเป็น สองพันหนึ่งร้อย ป่ะวะ
ใช่สองพันหนึ่งร้อยรวมอาหารเช้า
หลักๆที่นี่นะคะเขาจะมีห้องพักอยู่สาม rate เนาะก็คือจะเป็นห้องชั้นหนึ่งนะคะที่เป็น standard แล้วก็จะมีห้องชั้นสองถึงชั้นสี่เป็น
อืม
superior แล้วก็จะมี deluxe นะคะจะเป็นชั้นบนสุดเออก็จะมีสาม rate ซึ่งทั้งสาม rate อ่ะก็จะมีรูปแบบเตียงที่เป็นทั้ง twin แล้วก็ double เลือกได้เลย
อ่ะ ใช่
อืม
ถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
นี่ ดีดี
ชว
ว้าวห้องก็เป็นแบบสไตล์ modern เนาะแล้วก็มีการเล่นคู่สีที่มันแบบดู tropical หน่อยๆนะคะเป็นสีส้มกับสีเขียวเนาะแล้วก็เหมือนที่นี่เขามีกิมมิคเป็นน้อง mermaid นะคะเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนเป็น sculpture หรือเป็นรูปวาดอะไรเงี้ยตกแต่งแบบตามบริเวณในโรงแรมนะคะอ่ะก็สำหรับห้องที่เราจองมานะคะจะเป็น type superior นะคะรอบนี้คือเราจองผ่านเว็บไซต์นะคะแล้วก็ชำระเงินผ่าน ไลน์ ก็ราคาห้อง Superior เนี่ยจะเป็นห้องที่อยู่ระหว่างชั้นสองถึงชั้นสี่นะคะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นิดๆรวมอาหารเช้าแล้วนะคะสองคนเออห้องที่เราเลือกก็เป็นห้องเตียง double นะคะเตียงใหญ่แบบนี้สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกมีโต๊ะเขียนหนังสือให้นะคะมีทีวีตู้เย็นมินิบาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมีเป็น bench เล็กๆตรงนี้ให้ด้วยเออไว้นั่งเล่นนะคะ
แล้วก็นี่นะครับสำหรับห้อง Superior นะคือมีระเบียงใหญ่แบบนี้เลยทุกคนแล้วก็ไปนั่ง take view ได้มีน้อง mermaid เกาะอยู่
นี่เออที่บอก
ตรงนั้น
<laughs> ก็ที่นี่ห้องใหญ่อยู่สบายนะคะในราคาแบบ สองพัน ต้นๆ
ไปครับทุกคนก็ออกไปหาข้าวกินเพราะว่าทนไม่ไหวละหิวมาก
หิว เออเรานี้ไม่ได้แบบ research ร้านอะไรมานะคะก็คือแบบ
อืม
กดเข้า Google แล้วดูเลยว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง
ใช่แล้วคือข้อดีอะโรงแรมเราใช่ไหมมันอยู่ติดริมทะเล
อืม
แล้วก็หน้าโรงแรมเลยอะมันเป็นเหมือนโซนร้านอาหารแบบเรียงยาวๆเลยทุกคน
อืมใช่แบบยาวติดหน้าหาดหลายร้านมากนะคะ
ใช่ เราก็เลยแบบเดินออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูเลยว่ามันสั้นมากเลยที่เราเดินออกจากโรงแรมมานะประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเองทุกคนก็
เออ
เจอร้านอาหารเลยแล้วก็วันนี้เราจะไปกินร้านชื่อว่าอะไร
ครัวทะเล
ครัวทะเลเหรอ
ใช่แล้วก็กดจากแมปดูเมื่อกี้เลยนะคะ ไม่ได้แบบนี่อยู่ข้างหน้าเลย
อ่ะเจอละ
<laughs>
<laughs> นี่นะครับ โรงแรมทุกคน นู่นร้านอาหาร
หน้า ป้ายสีเขียวๆฝั่งตรงข้ามนะคะ นี่ร้านครัวทะเลนะ ก็คือข้ามถนนไปกินได้เลย
ตอนแรกเราพยายามจะเสิร์ชหาใช่ไหมว่าแบบที่ร้านไหนดีร้านไหนเด็ดอะไรเงี้ย ปรากฏคือมันเด็ดทั้งละทุกร้านเลย
เออ ก็คือหลายๆร้านก็คือแบบถูกแนะนำนะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ย
อืม
ชมรมซีฟู้ดครัวทะเลน้องหนึ่งน้องนุชอะไรใดๆแบบเยอะมากอะ เดี๋ยวเราข้ามถนน
ถึงแล้ว แค่นี้เอง
ใกล้มากแค่ข้ามถนนนะคะ
โอ้แล้วสว่างมากร้านสว่างมาก
อ๋อ นี่ ร้านนี้ก็คือติดทะเลเลยอะ
อืม
เออ แต่ตอนนี้มันมืดแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะไม่เห็นทะเลเนาะ
น้องมารับออเดอร์ เอาข้าวผัดกุ้งจานกลางครับ มาแล้ว
แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วอะ คือที่นี่นะคะ อาหารทำไม่ช้า
อืม
แล้วแต่ละจานที่มา หืม ใหญ่แบบมาก
เออ มันแบบว่าใหญ่มากจริงๆนะครับทุกคน แล้วแบบว่าแอบลองชิมไปแล้วด้วย คืออร่อยด้วยอืม
คือปกติอะเราอะสองคนเราก็จะสั่งข้าวผัดจานกลางอยู่แล้วใช่ปะ
อืม
เออ ปกติอะ ข้าวผัดไซส์เนี้ย มันจะเป็นแบบไซส์ใหญ่
อืม
เออ แต่อันเนี้ยคือไซส์กลางของที่นี่นะคะ โอ้โห
อือฮึ
อาหารแต่ละอย่างคือมาจานแบบใหญ่เวอร์มาก ปูนิ่มนะคะ มาแบบจานใหญ่ยักษ์มาก
อืม คือทุกเมนูที่นี่เขาแบบว่าเป็นจานใหญ่หมดเลยทุกคน เพราะฉะนั้นคือใครที่มากินที่นี่ก็ระวังระวังหน่อยนะครับ
อืม
เวลาสั่งลุงเขาบอกว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง
<laughs>
ก็เดี๋ยวมีกล่องใส่กลับให้ถ้ากินไม่หมด
อืมปูนิ่มอร่อย
อืม
แบบรสชาติกำลังดีเลยหอมกระเทียม
เมื่อกี้ลองชิมน้ำโป๊แตกไปด้วย
อืม
จำได้ไหมมันมีอยู่ อี พี หนึ่งที่เราไปกินโป๊แตก
เกาะล้าน
อืม แล้วก็บอกว่าของเขารสจัดอร่อย
อืม
จะบอกเลยว่าที่เนี้ยรสจัดไม่แพ้กัน
เป็นโป๊ะแตก รวมเลยนะคะ ทะเลนะ มีทั้งกุ้ง
อืม
ปลาหมึก แล้วก็ปลาหมึกเป็นหมึกไข่ด้วยนะคะนี่
แต่วันเนี้ย ชอบที่สุดอะหอยนี่
เอ็ม วี พี นี่คือหอยตลับผัดฉ่า
เออ อืม
หอยตลับตัวใหญ่ แล้วบอกเลยว่ามันแบบสดมาก
อืม ทุกเมนูล้วนแล้วแต่เป็นแบบ ใบเท่าหน้าจริงๆอะ
อูมันใหญ่มากอ่ะ คือเราไม่เคยสั่งข้าวผัดจานกลางแล้วได้จานเท่านี้อะค่ะ กินได้แบบสี่คนอ่ะ นี่ หอยตลับ
โอ้ยแบบ
ตัวใหญ่มากนะ
สดแล้วสดมาก
ขอตัวลุยก่อนนะทุกคนบอกเลยว่า ใครมีโอกาสมาแถวแหลมแม่พิมพ์ มาแวะร้านนี้ได้นะครับครัวทะเลซีฟู้ดร้านอยู่ติดริมทะเลเลย
ใช่ถ้ามาตอนเย็นน่าจะได้
อืม
take view ทะเลแบบสวยๆ อยู่ข้างๆทะเลเลยนะคะ
ใช่ ที่จอดรถคุณก็จอดเรียงริมถนนได้เลยนะครับ
อืม
อาหารอร่อยมาลองได้
อร่อยทุกอย่างเลย
อืม
แซ่บเวอร์
อิ่มอร่อยห่อกลับบ้านด้วย
แบบลองขอชีวิต
<laughs> คือมันเยอะจริงๆทุกคน
<laughs>
แล้วก็เมื่อกี้เช็คบิลออกมา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเองอะ
โห แต่คือแบบ อาหารมันจะบอกว่าแบบจานมันใหญ่ มาก
ใช้คำว่าใหญ่โคตรๆแล้วก็พี่ที่ร้านเขาน่ารักทุกคนเลยนะ ใครมาก็มาคุยได้ แล้วก็มีไอ้เจ้าหมาด้วย
น้องนิลินหรือมิลินน่ารักมากตอนแรกอะเราเห็นน้องเขาก็เดินคาบใบไม้ไปมาใช่ไหม
เออ อืม
เพิ่งรู้จากเมื่อกี้พี่เขาเล่าให้ฟังคือน้องฉลาดน้องจะคาบใบไม้มาแลกของกินนะคะ เออแล้วถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้ของกินน้องก็จะเอาใบไม้อะไปทิ้งถังขยะเอง
<laughs> สำหรับวันนี้สนุกมากทุกคน แต่ว่าพรุ่งนี้เรายังมีอีกหลายที่เลยที่เราต้องไปในจังหวัดระยอง สำหรับเราสองคนนะระยองเที่ยวไม่มีเบื่อ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคน วันนี้พักผ่อน
ไปนอนแล้ว สวัสดีวันที่สองที่ระยองแล้วนะคะ
ใช่แล้ว ก็ โรงแรมมีอาหารเช้าด้วยเมื่อเช้าไปกินมานะครับก็
เออ
อร่อยมาก
แล้วก็เมนูเยอะมากนะคะหลายอย่างเลยทั้งอาหารไทยเทศนะขนมอะไรอย่างเงี้ยโอ้เยอะมากนะคะ
อืม ก็อยู่ในราคาโรงแรมเลย แล้วก็บรรยากาศของตัวห้องอาหารเขาก็คือตัวคาเฟ่เลย
อืม ใช่ก็คืออยู่ด้านหน้าเลยนะคะแล้วก็มีมุมที่แบบเราไปนั่งแล้วก็เทควิวทะเลได้เลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้นะทุกคนเรามาอยู่ที่คาเฟ่ยอดฮิต เรียกได้ว่าเป็นกระแสมากตอนนี้ของจังหวัดระยองเลยทุกคน
ใช่ จุดนี้ที่เราอยู่นะคะเขาจะเรียกว่าเป็นคลองลาวนเนาะ
เออ
เป็นชื่อเดียวกับชื่อคาเฟ่เลยนะคะ
คาเฟ่นี้ก็คือ
Lawon Canal
อ่า
cafe เออก็คือคาเฟ่คลองลาวน <laughs> ชื่อแบบตรงตัว
<laughs> เดี๋ยวเราเข้า เออ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะ ร้านเขาดูแบบน่ารักมาก บรรยากาศแบบว่า feel แบบ บาหลีนิดหน่อย
เออแล้วก็ดูแบบคนเยอะด้วยอ่ะ
อ่า ไป
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
feel แคมป์แคมป์นิดนึง
เออ
เออแล้วเขาก็ทำแบบพื้นเป็นทรายตรงนี้นะคะ
ใช่
โอ้น่ารักดีอ่ะ คนเยอะนะวันนี้วันอาทิตย์
ครับ เอาอะไรดี ไป หาที่นั่งนะ คือถ้าแบบนั่งแถวๆนี้มันก็จะเป็น feel เหมือนนั่งชายทะเลหน่อย
เออมีดนตรีสดด้วยนะตั้งแต่กลางวันเลยอ่ะ
เออ น้ำมาแล้วครับ นี่
ชาเขียว
อเมริกาโน่
<laughs> บรรยากาศดีนะคะ
อยากบอกทุกคนเลยว่าร้านเนี้ยมุมถ่ายรูปเยอะมาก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 มีเลยอ่ะเออ
อืม อืม คือร้านเนี้ยตอนเนี้ยมันน่าจะเป็นช่วงแบบฮอตฮิตอะเนาะ
ใช่
คนเนี่ยเยอะมากนะคะแต่ว่าด้วยสเกลร้านที่มันแบบใหญ่หน่อย
เออ
เนาะมันก็เลยแบบคนกระจายกระจายไม่ได้แบบแออัด
โดยภาพรวมถือว่าแบบบรรยากาศเขาดีเลย เพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนร้านเขาว่าอยู่ติดกับคลองที่มันเชื่อมกับตัวทะเล เออแล้วแบบวิวตรงหน้ามันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบน้ำทะเลอ่ะมันแหวกเข้ามาแล้วก็เป็นแบบโซนคลองแบบเนี้ยเออ
อืม เออแล้วเราชอบการตกแต่งเนาะทำพื้นเป็นทรายแล้วก็เป็นเก้าอี้ชายหาดปักร่มให้เรานั่งเล่นกันแบบนี้นะคะ
อืม ชิลเลย ก็อยู่แถวแหลมแม่พิมพ์นั่นแหละเนาะขับรถประมาณสิบนาทีจากที่พักเอง
อืม เออใช่ใกล้มาก
อืม ก็มาเดินเล่นมาอะไรได้ โอ้ยตรงนี้บรรยากาศดีมากทุกคน เป็น feel terrace อะ แล้วก็ <laughs> อย่างที่บอกจริงๆว่าตรงนี้มันคือคลอง แล้วก็ตรงนู้นทะเล
นี่เราย้ายที่นั่งมาหลายที่แล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าที่นี่แบบมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่อยู่บนแบบด้านบนชั้นสอง
อืม
ซึ่งก็มี terrace เห็นวิวอีกเช่นเดียวกัน
ใช่ วิวก็คือทอดยาวตั้งแต่คลองไปจนถึงทะเลนู่นเลยอ่ะ
ใช่ ก็เต็มอิ่มมากนะครับสำหรับร้านนี้
อืม
ไป เดี๋ยวกินกาแฟให้เสร็จก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวไปลุยเที่ยวกันต่อนะ มีน้ำปลาด้วยทุกคน มีของฝากเยอะเลยอะ
เทเด
อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองระยองนะครับกำลังจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะทุกคน
ใช่ แล้วก็จุดที่เรามาถึงตรงนี้นะคะ ก็คือถนนยมจินดานะ ก็คือเป็น
อืม
ย่านเมืองเก่าของระยองนั่นเอง
ใช่ ก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าลองดูดิสองข้างทางนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าเป็นบ้านเรือนเก่าๆนะ
ถนนยมจินดาเป็นถนนสายแรกนะคะ ที่ตัดของตัวเมืองระยอง ชื่อถนนนะก็คือมาจากชื่อนามสกุลของเจ้าเมืองระยองคนสุดท้ายที่เป็นคนแบบให้ตัดถนนเส้นเนี้ย
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออ
เออแล้วก็พื้นที่ตรงบริเวณตรงเนี้ยเป็นย่านเศรษฐกิจเก่า
เออ
คือเหมือนเขาทำเกี่ยวกับพวกค้าขายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอืม
ใช่ ก็คือเป็นยุคแรกๆเนอะที่คนแบบว่าเริ่มเอาการค้าขายจากน้ำเนี่ยขึ้นมาบนบกนะคะ
อืม
ก็เรียกว่าถนนสายเนี้ยมีความสำคัญมากนะในอดีตอะตอนเนี้ยปัจจุบันน่ะก็คือเขาก็ยังเหมือนอนุรักษ์พวกแบบโครงสร้างอาคารเก่าเอาไว้เนาะแต่ก็มีการแบบเอาฟังก์ชันใหม่ๆมาใส่เข้าไปให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพวกแบบคาเฟ่ร้านอาหารของฝากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อย่างเมื่อกี้เราก็เพิ่งผ่านเนาะเป็นร้านคาเฟ่เนาะสีประดิษฐ์กับโอเฮาส์นะคะเออ
ใช่ ใช่ อือฮึมาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันคล้ายที่ญี่ปุ่นที่หนึ่งที่เราไปที่มันจะเป็นแบบเมืองเก่าสองฝั่ง
อ๋อที่เป็นเหมือนบ้านที่มีบ้านสามหลังหมู่บ้านชิราคาวาโกะ
ใช่ใช่ เออเป็น feel คล้ายๆแบบนั้นเลย
เออ เฮ้ยเมื่อกี้เราเพิ่งผ่านนะคะลูกว่าคาเฟ่ก็เป็นร้านดังแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์เมืองเก่าระยองด้วยนี่อยู่ตรงนี้เลย
อืม ว้าวนี่เหรอ
เอออยู่ข้างกับร้านลูกว่ากาแฟข้างในนี้เขาก็จะเก็บเหมือนเป็นแบบของเก่าอะแล้วก็จัดโชว์นะคะในบรรยากาศที่มันยังมีความเป็นบ้านไม้อะไรอย่างเงี้ยอยู่เออที่นี่แบบเดินเล่นชิลดีเนาะ
โชคดีด้วยว่าวันนี้แบบแดดไม่ร้อนเออก็เลยทำให้แบบเดินเล่นช่วงแบบบ่ายๆเนี่ยกำลังดีเลยบรรยากาศแล้วคืออยากจะบอกว่าทั้งสองฝั่งนะคือมันน่ารักมากทั้งถนนทางเดินต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งอ่าโซนร้านค้าหรืออะไรเงี้ยเขาตกแต่งแบบน่ารักมากตึกนี้สวยดีนะ
เออ ใช่ เออ
แวะหนึ่งร้าน
เห็นชื่อร้านน่ารักนะคะ บ้านยายมะนาว ร้านละยี่สิบบาทเอง
หมดยังครับ โอ้
แน่นแน่น เดี๋ยวกินข้าวข้าวบ้านนี้อร่อยมาก
ตอนนี้แวะกินข้าวนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจโย่ง
ก็ระหว่างที่เราสองคนเดินมาใช่ไหม จะแอบเห็นมีป้ายเล็กๆ แปะอยู่ที่ข้างผนังว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
คือเรามาตามป้ายนะคะ
<laughs> นะ
เกาเหลานี่คือแบบมีเนื้อแบบหลายอย่างมาก
ใช่ เครื่องแน่น
เออลูกชิ้นเนื้อสดน่องลายเอ็นแก้วเนาะ
ลุยเลยดีกว่า อืมนุ่มละลายอ่ะ บอกเลย
มันมีแบบเหมือนกลิ่น เครื่องเทศยาจีนอะไรเบาๆ
เครื่องเทศยาจีนอืมใช่ใช่
เนาะ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านแบบ เจ้าเก่าแก่มากนะคะ เปิดมาแบบกว่าหกสิบปีแล้วอะ อืม ดี
โคตรนุ่ม
มีคนเบิ้ลชามที่สอง
ใช่ อร่อยอ่ะ เนื้อมันนุ่มมาก เต็มกราบ
ใช่ โอ้ระยองรอบนี้เรียกว่าแบบเราเที่ยวในอีกมุมหนึ่งของระยอง
ใช่ เพราะทริปนี้นะเราไปทั้งธรรมชาติ เมืองเก่า
อืม
นะ แล้วก็แบบคาเฟ่ที่แบบเปิดใหม่แบบฮิปๆเลยสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้
คาเฟ่
ขอบคุณอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ฝากสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามด้วยนะ
ใช่ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเรานะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะคลิปต่อๆไปที่เราจะต้องไปเที่ยวด้วยกันนะ
ใช่ ใช่แล้ว กดรีบกดให้ถึง หกพัน ซับให้ได้เลย
<laughs> ใช่ แล้วก็ส่วนใครที่ซับอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ
แล้วเจอกันใหม่กับพวกเรา On the Wall
On the Rock เจอกันคลิปหน้า
บายบาย